เริ่มควอเตอร์ที่สาม
เล่นไปเล่นไปอินโดชนะแล้ว
ใช่ใช่
เขาทรงมันได้อะ เกาหลีไม่มีตัวเปลี่ยน
กลับแมนแล้วอ่ะกลับแมนแล้วอ่ะ
นี่ไม่ไหวแล้วตัวนี้นะดูดิโคตรกระเพกเลยเบอร์สาม อีกตัวเล่นไม่ได้นะ
เล่นแรงเลยเกาหลีเล่นแรงเลย
โอ้ไล่เลย ไล่เต็ม แต่ว่าคนนู้นเล่นไม่ได้เลยนะ ขาเป๋ต้องลงแล้ว หลักหลักไม่ดี อืมก็ตอน
สิบสองนี่ล้มหลายทีแล้วนะ
ไม่ได้นอนล้มอย่างนี้สามสี่ทีลุกไม่ขึ้นเลย
พี่ชายเอกพี่ชายเอกเอเชีย พี่ชายเอก ล้มปุ๊บสู้
แต่คนนี้คนนี้เป็นหัวหน้าทีมเลยนะ ไม่เบอร์สิบสองเนี่ย เวลาเกาหลีไปแข่งเนี่ยคนนี้จะเป็นคนจัดการ ประสานงานเคยให้นามบัตรผมมาที
โอ้โห เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบจะวิ่งได้อย่างนี้เปล่า
เขาจะวิ่งได้ขนาดนี้
ได้ รูปร่างมาน่าจะวิ่งได้ คนตัวเล็กๆเหมือนกัน อ่า
ไอ้เบอร์สามเนี่ยจะไปพ่นเราให้ลิฟ
ไม่ก็เราไปรู้
เออไอ้เบอร์สามพ่นเรา
นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงโควิดตายเลยมันโคตรเลย
หยุดได้
มันมาสองลูกติดแล้วเว้ยเบอร์สาม ห้าแต้มเลย
โอ้โหดูเบอร์เจ็ด ลงด้วย แพ้พี่ ช่วยค้ำช่วย
อินโดอินโดพวกเนี้ยเชิญพี่แพ้พี่พันไปไปแข่งทัวร์นาเมนต์เขาที่อินโดประจำเลย ออกค่าค่าเดินทางที่พัก ที่พันนี่ ให้พี่พันพี่แพ้ประจำเลยหลายปีก่อน แล้วก็หยิบรองเท้าบาสกลับมาคนละคู่
เป็นตำนานของพวกเขาอะเนาะ
ใช่ใช่เขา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 นับถือคุณนะที่ทำงานมาก
พี่ไม่เคยเห็นเขาเล่นตั้งแต่เขาแก่
ที่แข่งกับพี่แบงจะเรียกเรียกเรียกไม่รู้แต่พี่แบงแกคนเด่นแกยิงนอกแม่น เฮ้ยเกาหลีเกาหลีเกิดฟาวเอาทำไมวะเหลือสี่คน
ตรงนั้นเล่นไม่ได้เลยนะ
เออ
คนอื่นไม่เคยฟาวล์เนี่ย สิบสองมีสิทธิ์ออกนะเนี่ย
เออถ้าเป็นตัวนี้อยู่ตัวเนี้ยได้ตัวนี้เอาเอาบอลได้ตัวเล็กๆ
หมดเวลาควอเตอร์ที่สาม คะแนนเกาหลีใต้ สามสิบเอ็ด อินโดนีเซีย สามสิบเอ็ด